สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ และเพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้เข้ามาที่แปลงสนฉัตรติดถนนใหญ่นะคะ เรามีจำนวนให้ลูกค้าเลือกใช้ได้มากมายนะคะ นี่ค่ะ ใบหนาๆข้อทีๆเห็นไหมคะ พันธุ์ฮาวาย 100%ค่ะนำเข้าเองจำหน่ายเองราคาเบาๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ยังจะใช้ลูกกล้าสนฉัตรหรือไซส์ลงดิน เรายังมีจำนวนให้ลูกค้าเลือกใช้นะคะ หลายคนถามว่าที่กรุงเทพมีฟาร์มใหญ่ๆ ปลูกสนฉัตรด้วยเหรอคะ มีนะคะคือ M&J Garden ของเราเนี่ยแหละค่ะ อยู่กรุงเทพมหานคร เขตตลิ่งชันนะคะ คุณลูกค้าทักมาได้นะคะ หรือแวะเข้ามาในฟาร์มเราได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนกันตลอดมาและตลอดไปนะคะ เรามีออเดอร์ให้ลูกค้าได้ใช้ทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ